หาเป็ด
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณแม่จันทิพย์แล้วก็ลูกชายด้วยนะคะ วันนี้คุณหมออลงกรณ์มหันนพมานะคะ ก็จะพาลูกชายกับคุณแม่นะคะ ไปหาคุณหมอ ไปเผื่อคุณหมอฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสเฮอร์ปีให้ลูกชายนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะคะเห็นช้างเชือกอื่นที่ไม่คุ้นนะคะ ก็เลยมีการ บอกลูกนะคะว่าไม่ต้องกลัวเนาะ
หลายครับ
<laughs> อีพ่อเรา
เฮานี่ จันทิพย์บุญหลาย
เราย้ายช้างที่ ขนแขกช้างแท็กซี่ก็ไปอยู่ตรงนู้นนะคะ รอคุณหมอก่อน เข็มซะว่าไงเถอะลูก โอ้ย
โอ้เลย
แบ๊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 หมอจะไป
สวัสดีครับคุณหมอ
ไอ้จ่อย
โอ้ยังเหมือนเดิมเลยคุณหมอ ฮะ เอา คุณหมอหูตึงแล้วเหรอ
<laughs>
ตัวเล็กฉีกง่ายป่ะ
พ่อง่ายๆค่ะ
อาจอยเกิดโอย
น้อย
ไอ้จ่าเงยเถอะ
จังไงจังไง
อำเลยอ่ามือเก่ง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 
ฉีดเด็กชายลูกลูกชายคนด้วยนั้นน่ะ
อุ้ยจะจิตตูนแล้วอุ้ยตัวอะไรแลน แลนตัวอะไรในน้องอ่ะแลน
แมงอะไรไม่รู้
มันเป็นแมงอันนั้นแมงกะลือ
แมงที่มาเกาะ
เพิ่งเคยเห็นเนาะ
แป๊บเดียวลูก เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
หมอละยางละแล้ว
สาว
เห็นหมอหนีแล้วเดี๋ยว
นี้นี่
หนีแล้ว
นี่ไปไหนลูก
เข็มแรกครับเข็มแรกจอยจอยสลัดว่าจอยแลนหนีหมอ
คือค่ายชาติ ดูโตขึ้นมันก็จะทหารลูก
ดูตัวลงนมประธาน
เอาพอสองวันนี้
ทบสอง
ตอน
ทบหนึ่งทบหนึ่ง
เอออยู่แล้วอาจอยเสร็จเลย
ไหนดูอ่ะ กล้วยอะไรแลน
กล้วยเช้าฮะเนี่ย
โอ้ยหักมุกหัน
เอาไปจ่าย
เออมันมากินกล้วยนี้
โอ้ยเดี๋ยวไปเอาใส่ถุงไปเออแล้วอยู่อยู่ ไอ้จอยได้บอก
น้อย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 อ่ะน้อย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 
ใช่คุณหมอทางนู้น
น้อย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 
ผมจะเล่าทางนี้ ฮ่าพ่อฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เออเอานี่ เออฮ่าฮ่าฮ่า เอาเออเออครับผมครับผม
เอออ่ะเก่ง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 อ่ะเก่งเก่งเก่งเขาอ่าตีให้ให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวนะคะ <laughs> ตีให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว
บ๊ายบาย
หมอคะขอขออนุญาตถามหมอเรื่องอ่า ที่ว่าพวกเขาให้กินนมเสริมนมเม็ดพวกเนี้ยมันเป็นอันตรายไหมคะ
งาน
กินนิดหน่อย
กินนิดหน่อยได้แต่ห้ามกินเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารปกติของเขา
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมออย่าลืมลืมลืมขอบคุณครับ
<laughs>
เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม ครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมเปลี่ยนเป็นเงินเอางั้นเลยคุณหมอ
เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม
เราต้องคุยกันสองคนคุณหมอ
ขอบคุณนะคะคุณหมออลงกรณ์มหันนพนะคะ ท่านเป็นกันเองมากค่ะ อ๋อเรียบร้อยนะครับคุณแม่กับคุณลูกคนละเข็มนะครับ ฉีดไว้ป้องกันนะคะเนาะ
เดี๋ยวจะทำอะไร อันนั้นให้ดูนะ ผมไม่มีใครเคยเห็น
อะไร
ผมเปียกอยู่กับช้าง
มืดๆหน่อยเนาะเพราะว่าย้อนแสง ดูดูดู
ตักบนดู บนทุบน
มืดหน่อยนะคะ โอ้ยอันนี้ก็จ้าไปเลย
ตักบนทุบ เออตักบนทุบตัก
หน่อยหน่อยเป่าเป่าใส่สั่งแล้วหน่อยเป่าใส่สั่งหน่อยแล้ว
เอ องูบ่บงนะเบิด เหมือนพ่อผ้าใบบาท
<laughs> พ่อบอกว่าพ่อขี้ข้านอาบน้ำพ่อก็เลยอาบมันแล้วแล้วเลย ฮึบฮึบฮึบอ่ะเป่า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  เป่าพูแล้ว
ก็นั่งอยู่ลูก
หนึ่งสองสามเป่า
บนทุ่งตักบนทุ่งบน
อ่ะเป่า
เอ
ว้า
อตักแห้งๆจะละตักหลายๆเนี่ยตักบนทุ่งดังๆโอเคเยอะๆเออ เออไงพร้อมเปียกยัง
สูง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 เนี่ยสูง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 
ตักบนสูงๆจะละสูงๆให้พ่อ
ใส่พ่อใส่พ่อเออ
อากาศร้อนก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม
อากาศร้อนทำให้คนบ้าครับ อากาศร้อนทำให้คนบ้าได้ครับ
คุณหมอก็อวยพรมาดีจังเลย
คุณหมอบอกว่าระวังลื่นลงมาจากหลังนะคุณหมอบอก
ไม่เป็นไรคุณหมออยู่ใกล้ครับผม เอา
เข้าไป อันนี้เลยก็ได้นะที่ เข้าเข้าพเนียดเราเลย
ฮะ
เข้าที่ผูกเราเลย
เขาที่ปลูกยังไงมันมีแต่แดงๆมันเล่นดินอยู่นี่แล้ว
ฮะ อันนี้รดน้ำแล้ว
มันอยู่นี่
รดน้ำแล้ว
กินหญ้าอยู่นี่ละ สั่งไม่เคยกินหญ้าดุน
ก็ยังไงก็ยังกินนมแม่เหมือนเดิม
เก็บตังค์เลยครับ ให้ของมือเลยลูกเก็บตังค์เลยเก็บเก็บ ขอบคุณค่าสวยๆสาวจ๋า บนสมบูรณ์ action ก่อนถ่ายรูปก่อนให้ตังค์ให้เขาให้ตังค์แล้วเราก็ต้องถ่ายรูปเขาก่อนบนสมบูรณ์
นี่ค่ะดูแม่นางพาดูรอยโดนชีตูด นี่คุณแม่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อันนี้ของคุณแม่
เออนั่นแหละครับเขากำลัง
คุณแม่ยังคุณแม่มีเลือดจิ๊บจิ๊บออกมาหน่อย
น้อย
แต่ของลูกชายดูดูให้ความร่วมมือไหมเนี่ย อร่อยอร่อยชอบย่านี้ครับ
ทำไมลูกตัวนี้อ้วนอ้วนดีจัง
โอ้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 เฉียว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 
ทำไมปลูกเขาเดินเป็นเพื่อน ตัวเล็ก
ก็ว่าเนี่ยตัวเล็กนี้เป็นล้านเหรอฮะ
ต้องขัดผิวนะแม่นางว่านี่ดูไปเล่นดินแดงหมด ดูอร่อยอร่อย
ใช่ครับแต่ใน
พากันกินใหญ่เลยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ดูทำดูทำโอ้โอ้โอ้จะรู้ไหมเนี่ยว่าไอ้ที่ตัวเองเตะนะมันไปกองอยู่ข้างหลังหมดเนี่ย
ต
เออ
ลอดทั้งวันทั้งนั้น
ไปแย่งแม่แม่ติดไว้
ใช่เออ
โอ้
เริ่มแต่พรุ่งนี้ช่วงเทศกาลพูดง่ายครับเขาจะเพิ่มเป็นรอบสามรอบ สิบโมงเที่ยงครึ่งแล้วก็
น้อย
น้อย
โอ้ใครบอกว่าชายไอ้นักเลงขาหลังหายไปยังอยู่นะครับขาหลังยังอยู่นะคะ
แต่ไม่ได้ ในเฟซบุ๊กเหรอ
ระวังเขาเต้น
ระวังนะคะ กลัวหลบไม่ทันน่ะหนูกลัว ว้าว
เมื่อกี้ถือกระเป๋าเลยอ่ะ
ก็
ไม่แรงขาหลังจริง
นักเลงขาหลังอ่ะ
เสียงขาหลัง
ไม่ไม่ไม่ได้ปลูกฝังไม่ได้นะคะน้องเขาเป็นธรรมชาติของน้องเองค่ะ ใช่
ไม่ไม่ให้เรา คือเขาไม่ให้เราอยู่ใกล้เขา
คือเขาเรียกอะไรอ่ะ
เขายังเด็ก
เขายังเด็กค่ะเขายังไม่ได้เรียนหนังสือยังเอ่อค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่เรายังปล่อยครับผมยังปล่อยอยู่
เรายังปล่อยให้น้องเป็นอิสระเรา
เรายังไม่
ถึงถึงสองปียังฮะ
ไม่ได้อะไรมากมายค่ะ
สองปีกว่าแล้ว
สองปีแล้วค่ะสองปีอ่ะสามเดือนแล้วค่ะ
เขาเกิดเดือนมกรานะครับ
ที่เราไม่รู้ไปเดิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
คือถ้าเราไม่รู้เราไปเอาเข้าไปเราก็ไม่เท่าไหร่
อร่อยอร่อยเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โห ไม่รอไข่เลยเมื่อกี้เมื่อกี้โชว์ขาหลังไปใส่ลบขึ้นลูกลบขึ้นพอเอิญแล้วเร็ว
ไม่มามา เว้นมามา มามา
แต่เหมือนจะดื้อเหมือนกันนะ
พอดีอาบน้ำฉีดยาแล้วก็อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็พามาผ่อนคลาย แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็มาเล่นด้วย <laughs> มาเป็นครอบครัวค่ะ ช่วงนี้วันหยุดนะวันปีใหม่ไทยนะคะ
แต่ว่าถ้าถ้าอยากเลี้ยงช้าง
ก็ ถามความรู้ให้แล้วก็ให้ความรู้นะคะ แต่ลูกชายเราไม่ให้ความร่วมมือค่ะ โอ้โหขาหลังแม่ ติดสปริงมากเลย ดีนะคะ โดนกระเป๋าเมื่อกี้ <laughs> คุณพี่บอกไม่เป็นไร
คือคนรักช้างมี
โอ้เตะแม่ อ๋อ เตะแม่อีก โอ้ สุดยอดมากเลยลูกชายเรา โอ้โห โอ้เตะแม่อีกแล้ว โอ้ บอกแล้วค่ะแม่นางบอกแล้ว ถ้าได้เตะเตะตะเลิด โอ้โห ขนาดแม่ยังไม่ยั้ง โอ้โห ยอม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  บอกเลยค่ะว่าคำว่าฉายานักเลงขาหลังเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆนะคะ <laughs> ยังไงแม่นางก็ฝากนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ อ่าเป็นกำลังใจให้ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยด้วยนะคะนะคะ ยังไงก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ใช่
โอ้
เล่นแต่พรุ่งนี้ช่วงเทศกาลพูดง่ายๆผมจะเพิ่มเป็นรอบสามรอบ สิบโมงเที่ยงทุ่มแล้วก็
น้อย